<coughs> สวัสดีครับ อยู่ผมสแควร์เหมือนเดิม หลังจากที่ผมขี้เกียจทำ YouTube วงเล็บเอองานเยอะนะครับ ก็วันนี้ครับผมมีโอกาสได้มาทำเนาะ วันนี้ครับก็อยู่ในเกม เป็นเกมกีฬาครับ วอลเลย์บอลครับ แต่เป็นวอลเลย์บอลเวอร์ชันแบบไม่ธรรมดาครับ เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงครับ เริ่มจากเลือกทีมครับ มีอยู่สองฝั่ง ฝั่งก็เท่ากันหมดเลย แต่ก็ชอบเล่นเนี่ย ผมชอบเล่นเบอร์หกนี่ มา ป้องกัน โอเคครับ เป็นการเริ่มต้นที่ดีครับ แต่อย่างน้อยมันก็แค่เริ่มเกมแค่นั้นนะ สกอร์ยังไม่ห่างมาก มา ปุ๊บ นั่นแหละ สวยงาม นั่นแหละ สวยงามเพื่อน ได้ assist ด้วย ก็ตี <laughs> กระโดดหลบ สุดยอด เอาได้ไหมครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายการเล่นวอลเลย์เท่าที่ผมเคยลองเล่นมานะ ไม่รู้ว่าชีวิตจริงมันเหมือนกับในเกมนี้ป่ะนะ ก็คือเวลาเราตีเนี่ย เราจะตีเหมือนเราจะเป็นสามทัช ก็คือพอมันมาฝั่งเราใช่ไหม เราแตะได้สามครั้งก็คือ อันนี้เราเสิร์ฟนะ แป๊บนึง ปุ๊บ ก็คือหนึ่งของเขา สอง แล้วก็สามวันนี้ แต่ถ้าตีเกินอีกทีหนึ่งเนี่ย ก็คือมันจะ มันจะฟาวล์ เราก็จะได้แต้ม ถ้าบอลฝั่งนู้นตกฝ่ายฝั่งเราเขาได้ครับ แต่ถ้าบอล <laughs> เดี๋ยวผมค่อยพูดอะไรนั้นกัน แต่ถ้าเขาตีแล้วออก ออกเส้นเนี่ย เราจะได้แต้ม นี่ครับ ถ้าเราเสิร์ฟแล้วตีได้แบบตะกี้ก็ก็ได้แต้มครับ แล้วก็ถ้าเราเสิร์ฟพลาด เราก็เสียแต้ม ทุกกรณี ตอนที่เขา ตอนที่เสิร์ฟนะ เราไม่สามารถกระโดด ใช้ท่ากระโดดได้ ทำได้ ทำได้แค่นี้ ท่ามาตรฐานข้างล่างเนี่ย ก็เก่งเกิน ใจเย็นๆก่อน เพิ่งพูดเสร็จ มามามาต่อ เราต้องมี เกมนี้มีสมาธิต้องเยอะครับ อืม <laughs> แรงจัด แต่ผมมั่นใจครับ ผมมีประสบการณ์อันช่ำชองในการเล่นเกมนี้พอสมควร
โอเค
ดูจาก ดูได้จากเลเวล ปึ๊บ ตีไหม ผมตีเอง เออนะเอ้ย ผมไม่ได้ตีไปไหนอะ อะ อะ ตะกี้ผมไม่ได้ตีไปไหนอะ อ๋อ รู้สึกว่า รู้สึกว่าเพื่อนเขาจะเปิด skill นะ ขอโทษ โอ้โอเค อย่างน้อยก็ออก เกือบอะ แล้วก็จะมีนี่ มีท่าข้างล่าง ถ้าใครเล่นวอลเลย์ก็น่าเคย ก็จะรู้จักแหละมันมีอะไรบ้าง ผมคงจะไม่ต้องบอกหรอก
Nope, nope.
เออเตอ หืม มันดับมัน double touch double shoot อะ มาเราเสิร์ฟครับ ปึ๊บ ฟึบ โอ้โห อย่างเบาเลย โอ้โห โอ้โห มันเล่นสูตร <laughs> สูตรเนี่ยอะไรวะ สูตร cross บอลนะ แต่เป็นการ cross แบบการยิงอะ มันเลยจะงงๆผู้เล่นฝั่งเราหน่อย มีสมาธิหน่อยเพื่อน มา จะ cross ไหม ยิงเลย แล้วออก เอ้ย มันออกแล้วเพื่อน อ่ะ เอา เอา เออ โอเค อย่างน้อยก็ยังได้ ตะกี้เพื่อนตะกี้เขาจะมาตีนะ แต่มันน่าจะไกลเกิน <laughs> อ๋อ เสิร์ฟไม่โดน ไม่เป็นไรครับ <laughs> เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาไม่ทำอะไรเลย ต่อต่อ แล้วก็อีกอันหนึ่งลืมพูดครับ skill ตัว F ข้างล่าง อันนี้จะเป็น skill ที่เราไปสุ่มมานะ คือเกมนี้มันเป็นเกมเกลือแหละ ไม่มีอะไรหรอก โทษโทษโทษเพื่อน ไปไป double touch เฉยเลย ปึ๊บ อ้าวอ้าวเฮ้ยเฮ้ย แบบปั๊บ ต้องตีไปข้างหน้า อ้าว เพื่อน ทำไมไม่ไปข้างหน้าเพื่อน จะตามมาที่บอลทำไม ไม่ใช่ความผิดเรานะเอาจริง ผมจะผมจะส่งบอลไปข้างหน้านะ ก็นี้อย่างของผมนะ skill ตัว F เป็น ability พิเศษ กดแล้วตอนเซตบอล มัน มัน มันจะ zero gravity แบบนี้ เห็นไหม แล้วก็รอเพื่อนเข้าไปตี แบบนี้ครับ มัน มัน มันใช้งานได้ดีนะ เอาจริงเท่าที่ผมลองมา ส่วนข้างๆเลเวลครับ เป็น มันเป็นชื่อตัวละครนะ ที่เราสุ่มมาได้ ซึ่งของผมมันเป็นตัวเทพอยู่ <laughs> โหดจัด ก็ ก็คือมันแต่ตัวมี stat ที่ต่างกันนะ แล้วก็มีเลเวลที่ต่างกัน อย่างเนี่ย อย่างทีมผมเนี่ย สี่คนรวมผมด้วยเนี่ย มันจะเป็นระดับ secret นะ ตัวก็จะโหดหน่อย เออ นั่นแหละ ส่วนฝั่งนู้นก็ ฝั่งนู้นก็จะมีปนๆไปบ้าง มีสีแดง สีเหลือง แล้วก็สี สีม่วงเนี่ย เออ ฝั่งนู้นมันไวจังวะ ผมอาจจะพูดไปด้วยแหละ ผมอาจจะเล่นเบลอๆหน่อย
โอเค
แต่ต้องมีสมาธิหน่อย <laughs> มัน มันอะไรนะ ติดกำแพงล่องหน โอเค เราได้เสิร์ฟอีกรอบหนึ่งครับ รอบนี้ก็ต้อง เอส ให้ได้ คือตีเข้าไปเลย
Nope.
<laughs> โทษทีเพื่อน โทษทีเพื่อน เนี่ย เพื่อน ขอโทษเพื่อน ตองลี่ คือ คือปกติถ้าข้างเราเล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ pro player เนี่ย มัน มันต้องมีการ cross บอลไปตรงกลาง แต่ แต่ แต่ผมไม่แน่ใจว่าบางคนใน ในเซิร์ฟนี้มัน คือมันไม่เหมือนกันทุกเซิร์ฟอะ เอาง่าย ปุ๊บ อ่ะตีเพื่อนตี เออ <laughs> เออ ดีอะ ที่ ที่ ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะ ที่ผม cross เขาเล่นดีอยู่นะ เนี่ย มันดู stat ได้อยู่ นี่ โอ้สุดยอด ทำไมไม่ส่งบอลมาตรงกลางเพื่อน <laughs> Selfish เห็นแก่ตัวจัด เกียร์นี่มันต้องเล่นเป็นทีมดูวะ เออแบบเนี้ย <laughs> ยิงเลย ถ้าจะยิงก็ยิงให้มันโดนหน่อย เออ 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 แม่งมาเป็นกำแพงเมืองจีนเลย ยิง ยิงไม่ <laughs> ยิงแบบสี่คนเรียงต่อกันน่ะ เข้าไว้เซตนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเซตก็ได้ มา เซต <laughs> ตะข่าย ตะข่ายครับ ตะกี้ ตะข่ายแข็งจัดอะ เกมนี้มันไม่ มันไม่แบบอ่อนเลย มันชีวิตจริง อันนี้มันแข็งโป๊กอะ ปึ๊บ โอ้ เออ อ่ะ อ๋อ โอเค ยังได้ ตีนพี่ ปึ๊บ สไลด์ เก็บ โม อ่ะ โทษทีเพื่อน ฟึบ โอเค เรายังเซตได้ ฝั่งเรา เชื่อ โอเค skill เพื่อนเมื่อกี้ ถือว่าโกงมากนะ มันจะทำลาย มันจะยิงทะลุไปเลยอ่ะ ถ้า ถ้าฝั่งนู้นใครกระโดดอ่ะ แต่ถ้าใครยังอยู่ที่พื้นก็ยังรับได้นะ อึ๊บ ยิงนะเพื่อน นั่นแหละ ชนะครับ เอ่อ สกอร์เราต้อง แบบ โอเค ถ้าจะชนะครับ สกอร์ต้องได้ยี่สิบห้าครับ แต่มันจะมีข้อแม้อยู่นะ ก็คือถ้ามัน มันยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะ ต้องให้แค่ ต้องให้แต้มมันห่างกันสองแต้มก่อน ซึ่ง อ่ะ โอเค เหลือ match point ก็คือสุดท้ายอะ แต้มสุดท้าย เราต้องดูว่าฝั่งนู้นจะเอาคะแนนกลับมาได้ไหม ตีเสมอเรา หรือเราจะชนะเลย มา เออ เออ หืม โอเค ฝั่งนู้นมีกี่คน ห้าคน ฝั่งเรามีสามคน แต่ฝั่งเราเล่นดีนะครับจริง ดูอยู่ ฝั่งนู้นเขาเล่นดีนะครับจริง เล่นรับดีมาก โอ้ เล่นอีกรอบหนึ่งได้ไหม เออ อ่ะให้มันลอยอย่างนั้นน่ะ มันตกฝั่งเราอยู่แล้ว ดูทรงอ่ะ เออ เออ อย่างงั้นแหละ โอเคก็ก็มี เอ็ม วี พี นะเป็นเพื่อนคนนี้ไอเอ็งโรน
Hey yo, what the fuck?
ก็จะได้ตังค์สิบห้าเยนไม่ใช่สิบห้าดิห้าสิบถ้าถ้าใครเป็น เอ็ม วี พี จะได้มากขึ้นด้วยก็เดี๋ยวผมจะเล่นอีกเกมนึงกันโอเคครับเกมเริ่มครับศูนย์ศูนย์ใครได้ยี่สิบห้าก่อนชนะเออแล้วก็ฟึบวันนี้นั่นแหละสูตรโอเคยังได้ไหมฟึบอ่ะอ้าวโอเคถือว่าเป็นโชคดีกันตะกี้ผมตีไม่โดนนะแต่เขาเนี่ยโดนงอกอยู่เออโอเคเฮ้ยมันมันเลยเอ้ยยังยังได้ยังได้ยังได้ไม่ถึงอีก
Hey yo, what the fuck?
เออ เอาโอเค <laughs> ผมไปกดบล็อกไงแล้วมันเอียงออกโอ้โทษต้องต้องยืนคนละฝั่งแล้วอย่างนี้เพื่อนฝั่งไหนเอาฝั่งผมฝั่งผมฝั่งนี้กันเออเพื่อนทำยังไง <laughs> เพื่อนมันตกตรงเพื่อนนะเพื่อนโอเคทีมเรามีคนเพิ่มละสามคนสามคนนี่เล่นได้นะจริงมันเล่นได้ดีกว่าเยอะเออเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้อง comeback ให้ได้ฟึบโอเคติดเซฟปั๊บโม
Nope.
โอ้โหไม่ถึงอีกแต่ตะกี้ดีนะแต่มันแค่มันมีมันไม่มีคนอยู่ข้างหลังสอง
Nope.
สองสองคนสองคนเออออกไปแล้วหนึ่งคนดีมีเซตโอเคเอาเลยเพื่อนฟึบโอ้โหสองรอบเลยแต่เพื่อนตีเลยนั่นไงสวยเราต้องรีบไล่ตามเอ้ยเดี๋ยวสกอร์คุ้นๆ <laughs> แปดสองอึ๊บเอาเอาโอ้โทษโทษอึ๊บ
Yes! Yes!
อึ๊บ
Yes! Yes!
ได้นั่นแหละสวยงามต้องเอสแล้วเออโอ้โอ้โหเขาปล่อยเลยปึ๊บปึ๊บ
Yes! Yes! Nope.
<laughs> โอเคครับมีมีหลายตัวเลือกนะตะกี้ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้หน้าก็ได้ตะกี้แต่ผมเลือกข้างหน้ากันมันไม่ไม่ผมจะเลือกคนฝั่งซ้ายอะแต่มันผมกด W ด้วยไงเซตสไลด์โอเคบล็อกไว้ได้ต้องตียังไม่ตีเออกัดโอเคผมได้ตีเออสวยสาม assist เออดีเออผมน่าจะลืมพูดไปนะสกิเออไอตัวคอนเนี่ยของผมมันชื่อว่าตานจูไม่รู้ว่าอ่านถูกไหมนะแต่น่าจะถูกอะอ่านตรงตัวไปเลย skill มันคือเอ่อกดกระโดดแล้วมันเนี่ยเอียงซ้ายเอียงขวาได้บอลก็จะบอลมันก็จะแบบเอียงไปตามไปด้วยแต่ผมไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะเอาจริงตอนเราไปเล่นน่ะมันเห็นผลน้อยมากถ้าใครเป็น pro player น่าจะแบบใช้แล้วเห็นผลมากกว่านี้ อ่ะตอนนี้เราแซงละ <laughs> โหดจัด <laughs> ตะกี้กองอยู่สี่คนไม่โดนสักคนเอาเอาเอาโทษทีเพื่อน คือผมกด skill นั้นพอดีอะเออ นั่นแหละ เอาจริงใคร เอาจริงเกมนี้มันใครเซตก็ได้นะ มันต้องแบบ คือมันไม่ต้องแบบมาอะไรมาก ใครยืนอยู่ตรงนั้นก็เอาบอลไปได้เลยอะ คือก็แล้วแต่เขาจะเล่นนะโอเค เราได้เสิร์ฟ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ เอียง เนี่ยมันเอียงมัน มันคุมยากอะ โอเค ได้อยู่ ฟึบ โอ้โหเฮ้ยผมยังได้อยู่ เกือบแล้วเกือบแล้ว ฟึบ เอาเฮ้ยยังได้ยังได้ ฟึบฟึบอ่ะเอาสองรอบเฉยรอบโอเค บล็อก เพื่อนเปิด skill แล้ว เอ้ยเพื่อนเปิดบล็อกไม่เป็นไรได้อะเออ มาเปิดอีกรอบ เอาแบบนี้กันฟึบ เดี๋ยวเขากัน เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวนะผมตีไม่โดนอะไรฟึบ โอ้โอเค เออแย่ไงนั่นไง มันมันไปเซตสองรอบเฉยเลย เออยังถึงแต่ ติดก่อน เซตรอบ เอาเอาเอาเพื่อนบัมไปไหนอะ อะ <laughs> เนี่ยอันนี้คือหลายคนชอบเจอนะมันจะมีคนหนึ่งมันเซตไปไหนก็ไม่รู้อะ ผมก็เคยเจอไม่ก็เป็นผมมาเองอะอยู่แบบมันอ่านใจคนยากอะแบบ เราไม่รู้ว่าคือเราไม่ได้เป็นทีมแบบที่เรามาเล่นทีมจริงๆอะมันเลยจะอ่านใจคนยากนิดนึง โอเค ตะกี้ผมกดตีไปสองรอบมันมันมันไม่ติดให้ผมนะ เออผมเลยไม่ตีดีกว่าตอนนี้มันเราก็ห่างกันอยู่นะนิดนึง ห่างกันอยู่สี่แต้มนี่ถือว่าไม่เยอะนะถือว่าน้อยด้วยซ้ำอ่ะ เพราะมันเอาสกอร์ง่ายอยู่อย่างตะเกียยืนเหวอแป๊บเดียว ได้ไปข้างหน้าเพื่อน โอเค โอเคไม่มีใครปิดเสาไงอ่ะ ก็ต้องเข้ากลางฟึบเออโอเค อืม ไอคนที่มันยืนอยู่นะมันตีเลย อืมโอเค ถือว่าทีมนี้เล่นดีนะทีมอีกเซตหนึ่งเล่นดี หมายถึงทีมผมเนี่ยฝั่งนู้นเขาเล่นดีนะเหมือนกัน คือถ้าคือเอาจริงมันเล่นดีก็ไม่แปลกหรอก เพราะมันเป็นเซิร์ฟ pro player อะ คนคนมันต้องเล่นดีอยู่อะ ปกติถ้าเล่นเนี่ยในเซิร์ฟแบบปกติเนี่ยมันแบบ มันจะแย่งกันตีอะนึกออกเนาะการแย่งกันตีอะ ผมตีมันกันได้ตลอดเลยยังไงเนี่ย โอ้โหเออโอเค ฟึบโอ้โห ฟึบผมตีไม่ มันไม่ผมตีเนี่ย เอออย่างนี้ต้องผมแล้ว นั่นไงสวยงามฝั่งนู้นก็ก็ก็ห่างเยอะนะเอาจริงตอนนี้ แต่ก็ประมาทไม่ได้ครับอะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ อยู่ทีมจะเหวอช่วงท้ายก็ได้ก็ไม่แปลกหรอก ออกเพื่อน ไม่มันมันแต่กี้มันออกอะนะแต่เขาน่าจะเอาชัวร์มากกว่าแกว่าทำออกเองเฉยเลย ถึงไม่ถึง ผมยังไม่ได้กด ผมแทบไม่ได้กด skill ไอ้นี่เลย เซตเซตศูนย์เปอร์เซ็นต์อะเออเซต gravity อะผมว่ามันมันก็แปลกๆอะ <laughs> ทำไมทำไมทีมมันเริ่มแปลกๆวะ โอเคหนึ่ง แต่ฟึบไม่ถึงเป็นข้ามฝั่งนู้นอะ อืมเรียบร้อย เอาโทษโทษ ฟึบ โอเคสวยงามเพื่อนฝั่งนู้นยังยังได้เซตฝั่งนี้ ไม่โดน <laughs> โอเคเหลือแต้มสุดท้ายของสับเราละ ถ้าเรายิงได้ก็ชนะทันทีครับโอเคเราเป็นคนยิงนะ ต้องใช้สูตรนี้อะสูตรยัดมุมเลย ฟึบสวยงามเออ เออ เอ็ม วี พี ก็คือนี่คนนี้ ก็ต้องให้เขาเขาเล่นดีจริงอะไรวะเนี่ย ก็ได้ ก็ร้อยก็ได้ร้อยกว่าๆตามปกตินะ ร้อยนิดๆก็เกมนี้ก็ผมว่าสนุกนะเป็นเกมแนวกีฬาที่สนุกดีถ้าใครชอบก็มาเล่นได้นะชื่อชื่อว่า วอลเลย์ Legend มั้งหรือวอลเลย์ลีกเนี่ย ก็สำหรับวันนี้ครับเอ่อขอบคุณครับที่รับชมครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ